มา สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม ตอนนี้ก็เดินทางโอ้โห เดินทางมาถึงหน้างานแล้วครับ นู้นหน้างาน ตอนนี้เราก็นั่งรถไปกับอาจารย์ชูครับ นั่งอยู่บนมุงกีเลยนะพี่น้องนะ เฮ้ย เบาได้เบาเบาได้เบาโอ้ถ่ายคลิปไหม โอ้ เดินทางมาถึงแล้วครับตอนนี้ก็หลังจากกินข้าวเสร็จครับ ก็เดินไปหน้างานครับไม่รู้ นั่งอยู่บนบุกกี้เลยครับ เอาครับ มาถึงหน้างานแล้วลุย จารย์ชูครับวาเลนไทน์ หน้าทิมตึก นี่ครับมาเก็บงานครับ นี่อาจารย์ชูบอกว่าจะทำการบอกน้ำครับผม เพื่อจะทำให้เขาเทนี่เพื่อมาเทปูนด้วยนะครับเทปากท่อ โอ้ ทำแอร์มาใหม่อาจารย์ชูบอกว่าหนาวมากเลยครับ โอ้บรรยากาศวันนี้ก็ขนาดแดดออกเลยพี่น้อง อากาศยังเย็นอยู่เลยครับ อ๋ออะไร เป็นไร ไม่รู้ว่ารถปูนมาตอนบ่ายครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าจะถอยถึงหรือเปล่านะครับตรงนั้นดินมันน่วมแล้ว จารย์ชูน่าจะบล็อกน้ำตรงนี้แหละ น่าจะใช่ครับ ก็เอาน้ำออกวิดน้ำออก เพื่อจะทำการเทปูนครับปากท่อครับ ปากท่อก็เทปูนน่าจะลงไปถึงข้างล่างนู่นแหละ นี่ครับแนว บล็อก โอ้ฝุ่น ฝุ่นครับ โอ้ฝุ่นไป อ่ะ ไปยืนอยู่ตรงนู้นฝุ่นเยอะครับลมมันไปนู่น นี่ครับอาจารย์ชูก็เริ่มทำการบล็อกน้ำครับกั้นน้ำก่อน อยู่นี่ก็น่าจะราวๆประมาณ 2-3 วันครับอาจารย์ชูว่าอย่างนั้น โอ้อากาศเย็นเลย เดินลงเลยอ่ะ อู้ โหดแท้จารย์ชู โหดแท้แล้ว นี่ครับทำการบล็อกน้ำครับ ผู้ระบบเร็วอยู่ อย่างเร็วอ่ะ ระบบอ่ะ โอ้แอร์ตัดแล้ว นี่ครับ บอกน้ำรอรถปูน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอ็กซ์ ดัมซิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ